ถามผู้ชายเล่าเรื่องโง่ๆที่คุณเคยทำเพื่อผู้หญิงให้ฟังหน่อยนี่คือฟังเอาเรื่องนี่ตัวเต็มนะฮะ หนึ่งตอนเรียนประถมมีผู้หญิงขอให้ผมช่วยเป็นบอดี้การ์ดให้ผมก็ตกลง พอตอนพักเที่ยงผมโดนเด็กผู้ชายอีกห้าคนรุมตืบ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นไปทำอะไรให้พวกนั้นโกรธเนี่ย สอง สมัครเรียนมหาลัยเดียวกับเธอแต่พอเรียนได้สองอาทิตย์เธอก็เลิกกับผม สองจุดหนึ่ง พ่อผมเคยแนะนำเรื่องการเลือกมหาลัยไว้ว่าอย่าเลือกมหาลัยเพราะแค่อยากเรียนที่เดียวกับแฟน สองจุดสอง ผมเคยปรึกษาแฟนตอนม.ปลายผมจะไปเข้ามหาลัยที่ฟลอริดาหรือไม่ก็แคลิฟอร์เนียเธอก็เลยดูมหาลัยที่ฟลอริดากับที่แคลิฟอร์เนียเหมือนกันกลายเป็นว่านี่คือการทะเลาะกันครั้งแรกเธอยอมเปลี่ยนใจไม่ไปเรียนมหาลัยที่อยากไปเพราะจะได้เรียนที่เดียวกับผม ผมก็บอกเธอว่าอย่าทำอย่างนั้น แต่ผลลัพธ์ก็คือเราเลิกกันก่อนจะคุยกันรู้เรื่องแต่ว่าสุดท้ายนะเราก็ได้ไปเรียนมหาลัยเดียวกันอยู่ดี สองจุดสาม พ่อผมเคยสอนไว้สองเรื่องถ้าเขาคือคนที่ใช่ระยะทางไม่สำคัญ สอง ถ้าต้องเลิกกันเพราะเรื่องเลือกที่เรียนแปลว่าในอนาคตก็คบกันไม่รอดอยู่ดี สาม เรื่องคืองี้ตอนประถมมีเด็กคนหนึ่งชอบทำตัวห้าวให้สาวมองด้วยการท้าคนอื่นต่อยตี แล้วผมก็รู้ว่าผู้หญิงคนที่ผมแอบเหล่อยู่เนี่ยไม่ชอบความรุนแรงผมก็เลยไปบอกเพื่อนคนนี้ว่าให้ทำเป็นแกล้งชกหน้าผมหน่อยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เห็นแล้วก็ตะโกนว่าเขาแล้วก็เข้ามาดูผม วันนั้นผมได้คุยกับเธอทั้งวันเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนี่มันอัจฉริยะจริงๆตอนนั้นเพิ่งเก้าขวบด้วยนะ สี่ ตอนมัธยมผมมีเพื่อนสนิทผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเขาอยู่ด้วยเธอบอกว่าชอบตุ๊กตาหมีสูงสองเมตรมากผมบอกเธอไปว่าสักวันผมจะซื้อให้เธอก็หัวเราะมองว่าเป็นเรื่องขำๆไป ผ่านไปสามปีตอนเราอยู่วิทยาลัยเดียวกันก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากห่างกันตอนม.ปลาย วันหนึ่งเธอบอกว่าไม่สบายผมก็เลยทำสิ่งที่คิดว่าสมควรที่สุดนั่นก็คือพอเลิกเรียนผมรีบขับรถไปห้างคอสโก้ลงทุนซื้อตุ๊กตาหมีตัวยักษ์ไปสองร้อยเหรียญจับมันยัดเข้าเบาะหลัง Honda Civic คันเล็กๆของผมแล้วตอนขับก็อันตรายมากเพราะว่าผมมองกระจกหลังแทบไม่เห็นแล้วก็ไปบ้านเธอ เธอบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกแปลกๆคือเมื่อก่อนเธอก็เคยบอกผมมาหลายครั้งแล้วว่าคิดกับผมแค่เพื่อน สุดท้ายผมต้องขับรถกลับไปห้างเอาตุ๊กตาหมีไปคืน สี่จุดหนึ่ง ตอนขับรถกลับไปคอสโก้คุณคงจะโกรธน่าดูมองกระจกหลังทีไรก็จะเห็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ยิ้มให้ไอหมีเวร สี่จุดสอง แต่เขาก็ได้เงินคืนมาสองร้อยนะสองร้อยเหรียญนี่เอาไปหาอะไรทำปลอบใจได้ตั้งเยอะเนี่ย ห้า ผมต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะรู้ว่าถ้าผู้หญิงตอบอย่างอื่นที่ไม่ใช่คำว่าตกลงไม่ว่าจะเป็นคำว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันฉันมองเธอเป็นแค่พี่น้องฉันไม่ได้คิดกับเธอแบบนั้นบลาบลาบลา มันแปลว่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก โชคดีที่ผมเข้าใจคำนี้แล้วก็สมหวังหลังจากนั้น ห้าจุดหนึ่ง มันเป็นบททดสอบความเยือกเย็นเลยละแล้วก็ไม่สนุกไม่ง่ายด้วย นี่เป็นการทดสอบความเคารพตัวเองของเราเลย ที่สำคัญที่สุดนะ การจะคบใครสักคนต้องเป็นคนที่อยากคบเราจริงๆ ไม่ใช่แค่คบไปงั้นๆ คนที่อยากคบเราจริงๆ จะทำให้โลกเราเปลี่ยนได้เลย อย่าเป็นแฟนกับคนที่แค่อยากมีแฟนสักคน หก เคยไว้ผมยาวมากเพราะว่ามีผู้หญิงขอ แล้วอยู่ดีๆ เธอก็เลิกไปไหนมาไหนกับผม จากนั้นผมก็ไว้ผมยาวต่อ ต้องตัดผมสั้นนั่นแหละ ถึงจะจีบสาวคนต่อมาติด หกจุดหนึ่ง ผมชอบผมยาวมาก แต่มีแต่คนบอกว่าผมตัดผมสั้นแล้วดูดีกว่า ตัดสินใจลำบากมากเลย หกจุดสอง ผมชอบไว้เครามาก มารู้สึกว่าสมชายชาตรีแล้วก็ชอบลูบเคราเล่นด้วย แต่ผมก็คิดว่าถ้าตัดเคราสั้นก็ดูดีกว่าเหมือนกัน ผมก็เลยไว้เครายาวจนวันที่แฟนงอน ทีนี้ก็เลยตัดเคราให้สั้น แฟนก็บอกว่าดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ผมก็เลยบอกไปว่าที่ตัดเครานี่ก็เพื่อเธอเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วผมชอบไว้เครามากกว่า เธอก็เลยให้อภัยผม คนเราเนี่ยไม่ได้สิ่งที่ต้องการตลอดหรอก บางทีเราก็ต้องเสียสละเพื่อให้ได้สิ่งที่ดียิ่งกว่า หกจุดสาม ไอ คิว สามร้อย เลย เจ็ด ย้ายไปเรียนมหาลัยใกล้ๆกับแฟน ผ่านไปสี่สัปดาห์ เธอก็ทิ้งผม แต่ชีวิตผมกลายเป็นดี เพราะตัดสินใจมาเรียนที่นี่ จบแบบ happy ending ด้วยนะ เนี่ยชีวิตต้องดูกันยาวๆนะฮะ อกหักทีนึง พลาดทีนึง ทำอะไร เสียหายมาทีนึงอ่ะ อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตมันจะจบสิ้น ในอนาคตอีกสามปีข้างหน้า สิบปีข้างหน้า มันอาจจะกลายเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ แปด เคยเจอผู้หญิงคนนึงแล้วก็หลงเขามาก แต่เธออยู่คนละรัฐกับผม แล้วเราก็คบกันทางไกล แล้วก็บังเอิญที่เธอตกงาน ผมเลยส่งเงินให้เธอใช้ทุกสัปดาห์ แทบจะเป็นค่าแรงทั้งหมดเลยล่ะ แล้วก็จะขับรถไปหาเธอทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ฤดูใบไม้ร่วงปีหนึ่ง ผมก็ไปรู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ผมเป็นแค่คนจ่ายค่าเช่าห้องให้เท่านั้น ตอนที่รู้เรื่องนี้ผมกำลังทำงานอยู่ แล้วผมก็ออกไปเลย ไปเอาเรื่องที่เธอหลอกผม ผมขับรถสามชั่วโมงไปบ้านเธอ ตอนที่ไปถึงผมก็รู้ตัวแล้วว่าต่อให้ขับรถมาถึงนี่มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เธอไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้ ผมให้เธอทุกอย่างแต่ไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมาเลย แทนที่จะโกรธหรือพูดอะไรที่ทำให้เธอกลับมาคบกับผม ผมบอกไปว่าเธอเลวมากที่โกหกผมแบบนี้ ขอให้สักวันมีคนทำให้เธอเสียใจเหมือนอย่างที่ทำกับผม แล้ววันรุ่งขึ้นผมก็ไปที่ทำงานเผื่อว่าจะได้ค่าแรงก้อนล่าสุด แล้วเจ้านายก็เรียกผมเข้าไปในออฟฟิศแล้วก็เล่นงานผมที่ไม่รับผิดชอบทำให้บริษัทผิดหวัง ตอนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศเจ้านายผมแทบจะไม่ได้ยินที่เขาพูดเลย และจะคิดว่าตัวเองมันโง่ และผมก็ร้องไห้ไม่หยุด ผมคงร้องอยู่สิบนาทีเต็มๆจนเจ้านายเลิกด่า แล้วก็รอให้ผมตั้งสติเงียบๆ แล้วเขาก็พูดอย่างเห็นใจว่าไม่เป็นไร ฉันก็เคยหลงผู้หญิงแบบนี้ ใครๆก็เคยทำเรื่องโง่ๆเพราะความรัก ขอให้เรียนรู้จากเรื่องนี้แล้วกัน นายอาจจะรู้สึกว่าเหมือนโลกมันแตกนะ แต่นายไหวแน่นอน แล้วเขาก็ให้ผมกลับไปทำงานบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีก เอาจริงๆเจ้านายผมเป็นคนดีมากเลย เพิ่มเติมสำหรับคนที่เคยเจอเรื่องแบบนี้ขอให้เรียนรู้จากมันนะบอกอีกอย่างว่าคุณจะไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้อยู่คนเดียวถ้าคุณอกหักเดี๋ยวก็หาย ตอบที่มีคนถามนะเรื่องนี้เกิดเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วตอนนั้นเพิ่งเรียนจบม.ปลายผู้หญิงคนนั้นแก่กว่าผมหลายปีผมรู้จักเธอเพราะเพื่อนที่ทำงานพอเขารู้ว่าเธอหลอกผมเขาก็รีบมาบอกผมที่ทำงานเลยซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้วเจ้านายขายบริษัทไปแล้ว ผมให้เงินผู้หญิงคนนั้นเพราะผมยังเด็กแล้วก็โง่ เธอสร้างเรื่องน่าสงสารส่วนผมก็ดีใจที่จะได้รับบทเป็นพระเอกช่วยเธอผู้ชายใจอ่อนฟังนะฮะผู้ชายขี้ใจอ่อนชอบช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ยฟังนะฮะมันยังมีสัญญาณเตือนหรือ red flag อีกหลายอย่างที่ผมมองข้าม เรื่องที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่เธอโกหกโกหกทุกคนแล้วคนซื่อบื้ออย่างผมก็คิดว่าเธอไม่โกหกผมหรอกนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมตกหลุมรักใครสักคน ตอนเรียนม.ปลายผมก็เคยมีแฟนนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกรักมากเท่าผู้หญิงคนนี้เลย ผมไม่รู้เลยว่าจะมีคนหาผลประโยชน์จากความหลงของผม เจ้านายผมก็เป็นเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพ่อของผมอีกคน เขาแนะนำผมหลายเรื่อง ตอนนี้ผมได้แต่งงานกับคนที่รักแล้วผมเป็นผู้จัดการพยายามทำตัวให้เหมือนเจ้านายเก่าที่เป็นคนเก่งดูแลลูกน้องได้ดี เก้า ตอนเรียนม.ปลายผมเห็นผู้หญิงที่ผมชอบเดินอยู่กับเพื่อนสมองอันปราดเปรื่องของผมตัดสินใจว่าต้องทำให้เธอประทับใจด้วยการวิ่งถอยหลังแล้วก็พูดอะไรเท่ๆสักอย่างแบบนี้เธอต้องเห็นผมแน่ๆแล้วผมก็วิ่งถอยหลังแล้วก็บอกว่ารีบเข้าเรียนนะแล้วก็กลับตัวตอนที่วิ่งอยู่แล้วก็เกือบลื่นล้มหัวทิ่มแต่ยังดีที่เบรกทันผมรีบจ้ำเข้าห้องเรียนแล้วก็ไม่เคยคุยกับเธออีกเลย สิบ ตอนเรียนม.ปลายมีแข่งดอชบอลโค้ชเปลี่ยนตัวผมลงผมลุกขึ้นมาตะโกนว่าลุยกันเลยเว้ยแล้วก็เอานิ้วโป้งเกี่ยวกางเกงวอร์มรูดลงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างหลุดติดนิ้วลงมารวมถึงกางเกงในด้วย สิบเอ็ด มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมแอบชอบมานานแล้วเธอก็ไม่รู้จักผมหรอกตอนวันเกิดเธอผมให้เครื่องวีเป็นของขวัญแล้วมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่สยองที่สุดสำหรับเธอเลยผมคิดว่าผมต้องจีบเธอติดแน่ๆต้องได้แต่งงานอยู่ก็อย่างมีความสุขไปตลอดกาลประมาณนั้นเลยตัวผมตอนอายุสิบห้านี่มันโง่จริงๆ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตอนอายุสิบห้านี่ผมยังไม่มีเงินซื้อวีมาเล่นเองเลยด้วยซ้ำ สิบเอ็ดจุดสอง มันอาจจะไม่ใช่เครื่องของเขาก็ได้นะ สิบสอง เคยมีแฟนคบกันทางไกลตอนวาเลนไทน์ผมก็บินไปหาซื้อดอกไม้ติดไปด้วยแต่สิ่งที่เห็นตอนแอบส่องจากนอกบ้านเข้าไปก็คือเธอนั่งอยู่บนตักแฟนเก่า สิบสองจุดหนึ่ง ถ้าเจอแบบนี้ให้รีบไปร้านเหล้าที่ใกล้ที่สุดเลยแล้วก็เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงที่มาคนเดียวคนแรกที่คุณเห็น ไม่จำเป็นต้องจีบเธอก็ได้นะแต่ว่ามันจะทำให้เธอรู้สึกดีแน่ๆอีกอย่างที่ร้านเหล้ามันก็จะมีอะไรให้คุณจิบได้ด้วย สิบสองจุดสอง เคยทำงี้ทีนึงผมนัดสาวไว้แต่โดนเทเลยแกะดอกไม้จากช่อออกมาให้สาวๆที่เดินผ่านไปผ่านมาทีละดอก ทุกคนน่ารักกับผมมากและก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้รับดอกไม้ สิบสาม ผมเคยคลั่งผู้หญิงคนหนึ่งมากทำทุกอย่างเพื่อเขาจนไม่สนใจตัวเองละเลยความสำเร็จของตัวเองเราคบกันอยู่สี่ปีตอนเรียนสถาปัตย์ตอนเรียนใกล้จะจบเขาก็มีปัญหากับโปรเจกต์จบแล้วก็ขอให้ผมช่วยงานนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นงานหนักที่ต้องใช้เวลามาก ผมตัดสินใจหยุดโปรเจกต์ตัวเองแล้วก็ตั้งใจทำ thesis ของเขาเต็มที่ ผมทำทุกอย่างเพื่อเขาออกแบบวาดทำโมเดลเขียนงานงาน present ของเขาไร้ที่ติแล้วก็ได้คะแนนสูงที่สุดของคลาสแต่ผลจากการโต้รุ่งเป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่ทำงานของตัวเองผลที่ได้ก็คือผมตกเกือบทุกวิชาแล้วก็ต้อง drop ออกจากมหาลัยแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่ผมทำมากแล้วก็ขอให้ผมช่วยทำงานตอนเรียนปริญญาโทด้วยไม่มีปัญหาแล้วเขาก็ได้เกรด A รวดแล้วก็ได้ปริญญาใบใหม่ไปเข้าคอลเลกชันอีกแต่พอวันรับปริญญาเขาก็ทิ้งผม แล้วก็ไปคบกับผู้ชายที่เห็นความสำคัญของการเคารพตัวเองผมไม่โกรธด้วยซ้ำ มันเป็นสิ่งที่ผมเลือกทำเองแล้วก็ได้รับบทเรียนที่มีค่ามากเป็นบทเรียนราคาโคตรแพงมันทำให้ผมเสียเวลาชีวิตไปแปดปีได้กว่าจะเรียนไล่ตามคนอื่นทันจำไว้นะอย่าให้ความสำคัญของการเรียนของแฟนมากกว่าความสำเร็จของตัวเองมีคนอยากรู้เรื่องหลังจากนั้นต่อพอผมออกจากมหาลัยแล้วปีถัดมาผมก็สมัครเข้าคณะสถาปัตย์อีกรอบแล้วผมก็ได้รับจดหมายแจ้งว่าหนี้กยศของผมไม่ได้รับการอนุมัติผมจะไม่ได้รับความช่วยเหลือด้านการเงิน ข่าวนี้มันน่าเสียใจมากตอนนั้นผมคิดว่าชีวิตคงจบสิ้นแล้วแล้วก็เริ่มมีความคิดอยากจะจบชีวิตตัวเอง ปีนั้นผมมีชีวิตที่สังกตายทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ไม่กินแทบจะไม่ลุกจากเตียงเงินเก็บก็หมดอพาร์ตเมนต์โดนยึดต้องย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่จุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ผมเริ่มเปิดอกคุยกับเพื่อนว่าผมเจออะไรมาบ้าง ผมขอยกความดีความชอบให้พวกเขาที่ทำให้ผมกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้ ผมเริ่มหาข้อมูลเรื่องการทำร้ายชีวิตตัวเองวิธีการต่อสู้กับความคิดลบแล้วก็สรุปได้ว่าผมยังต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ ในอนาคตมันจะต้องมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นไม่ว่าตอนนี้จะแย่แค่ไหนก็ตาม เพื่อจะก้าวต่อไปข้างหน้าผมต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่จุดต่ำที่สุดและก็บอกตัวเองว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วตัวตนผมในอดีตกลัวความล้มเหลวแต่ตัวผมคนใหม่บอกว่าช่างหัวมันลุยกันเลย ภารกิจชีวิตของผมตอนนี้ก็คือกลับเข้าเรียนไม่ว่าต้องแลกกับอะไร ผมก็เลยสมัครงานทุกอย่างที่หาได้และก็โชคดีที่บริษัทปรับภูมิทัศน์อยากได้ช่างเขียนแบบพอดี ผมทำงานวันละเก้าชั่วโมงอยู่สี่ปีได้เงินชั่วโมงละ สิบสองถึงสิบหก เหรียญและผมก็เก็บเงินได้มากพอที่จะปิดหนี้กยศจากมหาลัยเก่าได้ ขอบอกไว้หน่อยว่าช่วงนี้ผมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องเองและก็มีค่าใช้จ่ายน้อยมากซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีมากนะขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมสมัครเข้าเรียนที่เก่าแล้วก็กู้กยศของรัฐก้อนใหม่ การกลับไปเรียนตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องทำงานไปด้วยมันยากมาก แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้มันดีกว่านี้แล้ว คราวนี้ผมตั้งใจเรียนเต็มที่แล้วก็จบภายในสองปี จี พี เอ ผมยังเพิ่มจาก สองจุดเจ็ด เป็น สามจุดสอง ด้วย เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ ถ้าใครเจอเรื่องแบบเดียวกันแล้วก็ขอให้อดทนไว้นะ ปัญหาแทบทุกอย่างมันมีทางแก้ ถ้าเราเลือกทางยากเข้าชนมันตรงๆ ถ้าเป้าหมายที่หวังไว้ต้องใช้เวลาหลายปี ก็ขอให้เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆก่อน อย่าเพิ่งท้อ เวลาจะเยียวยาความเจ็บปวดเอง และระหว่างทางคุณก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย เนี่ยฮะ นี่เป็นตัวอย่างของผู้ชายที่เคารพตัวเองน้อยไปหน่อย คือเรื่องการเรียนเนี่ย หรือไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ เราไม่ควร ทุ่มเท ให้ผู้หญิงขนาดนั้นนะครับ คือเขาก็ต้องรับผิดชอบตัวเองได้ด้วยนะ มันจะเป็นคู่คิดกันไม่ได้นะครับ ผู้ชายก็ถ้าใครที่รู้ตัวว่ามีจุดอ่อนชอบเป็นพระเอก ชอบช่วยผู้หญิงระวังนะฮะ ขอให้รู้จุดอ่อนตัวเองด้วยนะ บางทีเจอผู้หญิงที่เขารู้จักใช้ประโยชน์จากเราเนี่ยฮะ เราจะเสียใจเองนะครับ สิบสี่ ผมขี่จักรยานไปหาแฟนที่อยู่ห่างผม สี่สิบห้า กิโลแล้วยางแตกตอนกิโลที่ ยี่สิบเก้า สิบสี่จุดหนึ่ง คุณนี่เองที่อยู่ในมีมที่บอกว่าพ่อแม่ฉันไม่อยู่บ้านนะ สิบห้า มีผู้หญิงคนหนึ่งชอบทำเป็นว่าชอบผม แล้วผมก็โง่เองที่เชื่อว่าผมเปลี่ยนใจให้เธอมารักผมได้ เธอพูดบ่อยๆว่าอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ พอถึงวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันเกิดเธอพอดี ผมก็เลยซื้อชุดมัสคอตตุ๊กตาหมีตัวใหญ่จาก อเมซอน มารวมถึงกุหลาบอีก เก้าสิบ ดอก ผมอยากทำแบบนี้มาตั้งแต่วันที่รู้จักเธอแล้ว พอมองย้อนกลับไปมันก็น่าอายนั่นแหละ ยังไงซะ มีวันหนึ่งตอนกลางคืน เธอเมาโทรมาหาผม ด่าผมต่างๆนานาจนผมเสียใจ บอกตัวเองว่าคนอย่างผู้หญิงคนนี้มันเลว เพราะเขาก็ร้ายกับผมมาตลอด ผมก็คิดไปเองแหละว่าผมจะเปลี่ยนเขาได้ เพราะผมไม่อยากอยู่เหงาๆตัวคนเดียว สุดท้ายผมก็เขียนป้ายว่ากอดพี่หมีฟรีแถมดอกไม้วันวาเลนไทน์ด้วย แล้วก็เอาชุดหมีมาใส่ไปยืนแจกกุหลาบที่มหาลัยวันวาเลนไทน์ แล้วมันก็ทำให้หลายคนมีความสุข นี่เป็นหนึ่งในเรื่องดีที่สุดที่ผมเคยทำเลย ผมได้กอดผู้หญิงหลายคน มีผู้หญิงหลายคนที่ร้องไห้ เพราะพวกเธอไม่ควรจะต้องอยู่ตัวคนเดียวในเทศกาลที่สร้างมาเพื่อการค้าแบบนี้ มันเป็นวันที่ดีมาก นักบอลหญิงทั้งทีมก็มากอดแล้วก็รับกุหลาบจากผม ซึ่งเป็นเรื่องที่ใจฟูมากเลยทีเดียว สิบห้าจุดหนึ่ง เป็นวิธีเปลี่ยนสถานการณ์ห่วยแตกให้กลายเป็นเรื่องดีได้เยี่ยมมาก อ่านแล้วยังมีความสุขตามไปด้วยเลย สิบหก เคยกระโดดเข้ากองไฟจนเข่าขวาเสีย หมอยังแปลกใจที่ผมเดินได้ อย่าว่าแต่ขยับขาได้เลย สิบเจ็ด ฉันเคยชมแฟนสมัยที่เรายังเป็นเพื่อนกันว่าเขาใส่ชุดนักเรียนแล้วน่ารักมาก แล้วจากนั้นเขาก็ใส่ชุดนักเรียนเต็มยศมารับฉัน ถึงชุดแทบจะปริแล้วก็ตาม สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คุณคิดว่าวันแต่งงานเขาจะยอมเปลี่ยนไปใส่สูทสักวันหนึ่งไหม สิบเจ็ดจุดสอง ผู้ชายนะไม่ค่อยได้รับคำชมเหมือนผู้หญิงหรอกถ้าเราได้ยินคำชมเมื่อไหร่เราจะไม่มีวันลืมเลย สิบแปด ขอเล่าหลายเรื่องได้ไหมตอนม.ปลายผมได้งานดีๆที่ทำงานอาทิตย์ละสี่สิบชั่วโมงแล้วก็ยังไปเรียนด้วยได้ผมก็เลยมีเงินเยอะมากและพ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าผมจะเอาเงินไปทำอะไรตอนม.หก ผมคบกับเด็กม.ห้า แม่เธอบอกว่าม.ห้า ไม่จำเป็นต้องไปงานพรอมหรอกฉะนั้นแม่จะไม่จ่ายค่าชุดค่าแต่งตัวให้พอได้รู้อย่างนี้ผมก็จ่ายค่าชุดค่าแต่งหน้าทำผมรองเท้าทำเล็บและก็ค่าถ่ายรูปให้เธอรวมถึงจี้ห้อยคอบุษราคำสีน้ำเงินที่ผมเลือกเองว่าเข้ากับชุดที่เธอใส่มากที่สุดทั้งหมดที่เล่าไปเมื่อกี้นะเป็นมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแล้วครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นสร้อยคอเส้นนั้นก็คือมันอยู่บนคอเพื่อนเธอหลังจากที่เราเลิกกันสมัยมหาลัยแฟนที่คบกันมาหลายเดือนโทรหาผมร้องไห้จนฟังไม่รู้เรื่องผมจับใจความระหว่างที่เธอร้องไห้ได้ว่าอะไรสักอย่างตายและตอนนั้นยายของเธอก็ไม่ค่อยสบายและเราก็เคยไปเยี่ยมยายของเธอด้วยกันด้วยผมก็เลยคิดว่ายายเธอคงตายแล้วมั้ง และผมก็โยน controller Xbox ให้เพื่อนกระโดดขึ้นแล้วก็บอกว่าฉันต้องไปแล้วพอไปถึงห้องปลอบแฟนผมจนสงบแล้วก็ได้รู้ว่ายายยังไม่ตายแต่ที่ตายอ่ะปลาทองแล้วแฟนผมก็บอกว่าอยากจัดงานศพให้มันผมนี่หงุดหงิดมากแต่ก็ยังปลอบใจอยู่นะเพราะว่าปลาทองตัวนั้นอ่ะมันสำคัญกับแฟนผมมากแล้วผมก็บอกให้เขาไปอาบน้ำทำใจดีๆตอนเขาอาบน้ำอยู่ผมก็โทรบอกเพื่อนผมเพื่อนเขาผมบอกเพื่อนว่าให้ช่วยไปขุดหลุมศพให้ปลาทองข้างๆทะเลสาบของมหาลัยไว้หน่อยแล้วให้เพื่อนเธอมาพาเธอไปกินข้าว แล้วผมก็เอาซากปลาทองขึ้นมาจากโหลห่อทิชชู่ใส่ลงในกล่องใส่เครื่องประดับ แล้วเราก็จัดงานศพให้ปลาทองจริงๆมีดนตรีริมทะเลสาบพอเสร็จงานกลับมาที่ห้องแฟนผมแฟนผมก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอจะทำอย่างนั้นทำไมอ่ะกดลงชักโครกไปก็ได้ป่ะหลังจากนั้นไม่กี่อาทิตย์เราก็เลิกกัน เพิ่มเติม มีหลายคนด่าเธอแต่นี่มันผ่านมาสิบห้าปีแล้วตอนเราวัยรุ่นมันก็บ้าๆบอๆกันทั้งนั้นแหละ ตอนนี้เธอก็กลายเป็นคนดีแล้วแค่ตอนนั้นเรายังเข้ากันไม่ได้เท่านั้นเองใจเย็นๆกันนะ สิบเก้าอันนี้เรื่องเพื่อนนะสมัยม.ต้นเพื่อนผมไปพ่นกราฟฟิตี้บนกำแพงบ้านสาวที่มันชอบบอกว่ามันรักเขาแต่ว่ามันดันสะกดชื่อผู้หญิงผิด ยี่สิบ เคยสมัครแพ็กเกจมือถือให้ผู้หญิงสัญญาสองปีจ่ายเดือนละสี่สิบห้ายูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคบกันได้หกเดือนเขาก็ทิ้งผม ทีนี้ผมก็มีโทรศัพท์สองเครื่องต้องจ่ายรายเดือนเดือนละเจ็ดสิบยูโรหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท ยี่สิบเอ็ดตอนม.ต้นฉันเคยคบกับผู้ชายที่กรีดชื่อย่อฉันบนขาเขาฉันคงปลื้มมากละมั้งไม่รู้สิ อันนี้เตือนไว้หน่อยนะฮะ อย่าสักชื่อแฟน อย่าสักชื่อแฟนอย่าสักชื่อแฟนอย่าสักชื่อแฟน อย่าสักชื่อแฟน ผมบอกก็อย่างว่าอย่าสักชื่อแฟน ขอเลยนะฮะขอเลยนะ ลองคิดดูว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ได้อ่ะสิบเจ็ด ยี่สิบห้า สามสิบไม่รู้แหละ แล้วสักวันหนึ่งคุณมีแฟนแล้วคุณได้เห็นชื่อแฟนเก่าของแฟนคุณ อยู่บนตัวแฟนคุณคุณจะรู้สึกยังไงฮะ ยี่สิบสองตอนอายุสิบห้าเคยโมโหมากที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรู้จักมาพักหนึ่งแล้วไม่ชอบผมไม่อยากไปไหนมาไหนด้วยกันอีก ผมก็เลยส่งข้อความหาเธอตอนกำลังเรียนกันอยู่ แล้วครูก็จับได้ครูก็จะยึดมือถือผม ผมก็ฟิวขาดผมคว้าเก้าอี้ขึ้นมาขว้างแล้วมือดันไปฟาดกับโต๊ะมือหักผมร้องไห้ ทุกวันนี้พอคิดถึงเรื่องนี้ก็ยังเขินอยู่เลย วันนั้นผมก็ขอโทษครูขอโทษเพื่อนทุกคนส่วนผู้หญิงคนนั้นก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันจนทุกวันนี้ ยี่สิบสามเคยจะอวดสาวตอนม.ต้นตอนงาน festival ฤดูใบไม้ร่วงเพื่อนผมมาพนันกับผมหกสิบเหรียญว่าผมไม่กล้ากินปลาทองที่มันเพิ่งตักได้มา แล้วผมก็กินจริงๆแต่สาวคนนั้นไม่ประทับใจเลยเนี่ยผู้ชายชอบทำอะไรบ้าๆบอๆที่จะมีแต่ผู้ชายสนใจนะฮะ แล้วก็คิดเอาเองว่าทำแบบนี้ผู้หญิงเขาจะสนใจด้วย ยี่สิบห้าผมเคยเลิกกับแฟนแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เสียใจอยู่นานมากแล้วก็ได้เจอผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เข้ามาปั่นหัวผมนั่นแหละ เราคบกันอยู่สักพักผมก็ไปสมัครเป็นทหารเธอไม่พอใจหรอกและก็หลอกให้ผมซื้ออพาร์ตเมนต์ด้วยกันเธอจะได้มีที่อยู่ตอนที่ผมเป็นทหารพอเป็นทหารได้สามเดือนผมก็ไปเจอว่าเธอเอาชื่อผมไปเปิดบัตรเครดิตวงเงิน หนึ่งพัน เหรียญแล้วก็นอกใจผมหลายครั้งด้วยสิ่งที่เหลืออยู่ให้ผมก็คือห้องพังๆเรื่องนี้ผ่านไปเกือบสามปีแล้วมันยังหลอกหลอนผมอยู่เลย ยี่สิบแปดผมขับรถบรรทุกมีทีนึงมีผู้ชายโบกรถอยู่ริมถนนไม่มีกระเป๋าอะไรเลยขอติดรถข้ามรัฐไปด้วยมันก็แปลกอยู่นะผมถามเขาว่าไม่มีกระเป๋าเหรอเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกผมจะไปเข้าคุกต้องไปรายงานตัวรับโทษพวกนี้ผมก็ถามต่อว่าไม่ได้อยากจะเผือกนะแต่โดนเรื่องอะไรมาจริงๆก็อยากเผือกนั่นแหละเพราะไม่อยากนั่งรถกับฆาตกรอยู่เก้าชั่วโมงเขาก็บอกว่าผมจะติดคุกแทนแฟนน่ะแฟนผมโดนตำรวจจับในรถมีของตอนนั้นผมก็นั่งไปด้วยนี่เขาโดนจับมาสามครั้งแล้วผมก็เลยบอกตำรวจไปว่าของอ่ะเป็นของของผมเองผมรักเขาเนี่ยเขาก็บอกผมว่าจะรอผมอยู่ข้างนอกออกมาแล้วค่อยเจอกันยี่สิบเก้าเคยไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ปาร์ตี้ที่เมืองที่เธออยู่ผมต้องขับรถจากบ้านผมไปสองชั่วโมงครึ่งสมัยนั้นผมยังไม่มีรถก็เลยต้องให้เพื่อนที่ทำงานอ่ะเป็นคนขับรถพาไปผมเป็นคนสูบบุหรี่นะแต่ว่าผมหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่ตอนบ่ายสองที่ผมโทรชวนเธอแล้วเพราะว่าเธอไม่ชอบบุหรี่เพื่อนผมก็สูบบุหรี่เหมือนกันผมก็เลยขอให้เขาไม่สูบในรถตัวผมจะได้ไม่ติดกลิ่นบุหรี่ไปด้วยเพื่อนผมก็ไม่พอใจนักหรอกแต่ว่ามันก็ยอมทำตามที่ผมขออ่ะพอขับรถไปถึงงานเราก็เพิ่งรู้กันตอนนั้นว่าเขารับแต่เงินสดแล้วเราก็ไม่มีเงินสดพอจะซื้อบัตรเข้างานส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้คิดจะออกมาช่วยเราเลยตอนนั้นสี่ทุ่มแล้วเราก็หาตู้ เอ ที เอ็ม จะกดเงินขอบอกเลยว่านี่เป็นเมืองเล็กๆในประเทศโลกที่สามนะ เราก็ถามไปทั่วเลยว่าตรงไหนมีตู้ เอ ที เอ็ม มั่งก็เจอมาสองแห่งคือปั๊มน้ำมันกับที่ห้างเราขับรถไปปั๊มก่อนเลยแต่ว่าตู้เสียก็เลยขับรถไปที่ห้างซึ่งมันก็ปิดสี่ทุ่มตอนเราไปถึงเนี่ยมาสี่ทุ่มสิบห้าแล้วคนก็กำลังเดินออกจากห้างเราก็พยายามเข้าไปแต่ยามไม่ให้เข้าเพราะมันเลยสี่ทุ่มแล้วผมก็กล่อมเขาขอคุยกับผู้จัดการอยู่ยี่สิบนาทีในที่สุดเขาก็โทรหาผู้จัดการผู้จัดการรับสายหลังจากที่ผู้จัดการสรรเสริญผมกับบรรพบุรุษอยู่นานเขาก็ยอมให้เราเข้าไปยามเป็นคนพาเราเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เองเลยตอนนี้มีเงินสดแล้วชโยแล้วเราก็รีบไปที่ปาร์ตี้ในที่สุดก็ได้เข้างาน ผมโทรหาผู้หญิงคนนั้นอยู่หลายครั้งแต่ว่าเธอไม่รับสายเราก็เลยไปเดินตามหาเธอกันหาอยู่แป๊บหนึ่งก็เจอแต่พอเจอสภาพที่เห็นก็คือเขากำลังนัวกับผู้ชายอีกคนอยู่ส่วนในมือก็คีบบุหรี่อยู่ด้วย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เอ้า ยี่สิบเก้าจุดสอง นี่แหละคือคนที่มุ่งมั่นทุ่มเทกัดไม่ปล่อย ยี่สิบเก้าจุดสาม ทำหนังเถอะอยากดู สามสิบ เคยขับรถไปสามร้อยโลเอาผ้าพันคอไปคืนสาวที่เขาลืมไว้ที่หอพักนักศึกษาของผมไม่ได้รับคำขอบคุณแม้แต่คำเดียวคืนนั้นเขาแค่ลงสตอรี่ผ้าพันคอผืนนั้นใน ไอ จี สามสิบจุดหนึ่ง แล้วทำงั้นทำไมอะ สามสิบจุดสอง เพราะผมเป็นคนดีรู้ดีว่าเขาชอบผ้าพันคอผืนนั้นแค่ไหน สามสิบเอ็ด เคยให้สาวใช้บัตรเข้าห้องน้ำตอนเรียนม.ปลายแต่ว่ามันก็ทำให้ผมโดนหักคะแนนไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนสอบปลายภาคเลยได้คะแนนแค่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต้องเรียนวิชานั้นใหม่ผมยังเสียใจเรื่องนั้นจนทุกวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง บัตรเข้าห้องน้ำคืออะไร สามสิบเอ็ดจุดสอง เดี๋ยวนะต้องมีบัตรเข้าห้องน้ำด้วยเหรอขอครูไปเลยไม่ได้เหรอยังห่วยอะ สามสิบเอ็ดจุดสาม ถามจริง นี่มันเหมือนขังเด็กไว้ในห้องเรียนเลยนะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ มีจริงๆโรงเรียนในอเมริกาน่ะสอนเรื่องความเชื่อฟังไม่ใช่การเข้าใจขั้นสูงมันเหมือนฝันร้ายเลยล่ะ สามสิบเอ็ดจุดห้า มีแต่ในอเมริกานี่แหละถ้าเป็นประเทศผมอยากเข้าห้องน้ำก็ไปถ้าขอไปห้องน้ำแล้วโดดเรียนก็ตัวคุณเองนั่นแหละที่เสียประโยชน์ สามสิบสอง เรื่องโง่ๆของผมก็คือผมรักเขา สามสิบสาม ผมยอมให้เขาเจาะหัวนมผมผมรู้ผมมันโง่เอง สามสิบสามจุดหนึ่ง บอกหน่อยได้ไหมว่าเจาะหัวนมทำไม สามสิบสามจุดสอง ถ้ารู้แล้วจะบอกนะ สามสิบสาม จ้องตาเธอแล้วเพลง I Don't Wanna Miss a Thing ของ Aerosmith ก็ดังขึ้นมาความรักนี่มันทำให้คนโง่จริงๆ สามสิบสี่ ตอนเด็กๆเคยนั่งขีดดินเล่น โอ เอ็กซ์ อยู่คนเดียวตอนที่คนที่ชอบเดินผ่านมา กะว่าจะทำให้เขาหัวเราะเขาก็หัวเราะจริงๆนั่นแหละแต่ก็คงคิดว่าผมมันโง่ด้วย สามสิบห้า ยอมคบกับแฟนอยู่สี่ปีทั้งๆที่เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่น่ารอดหรอก สามสิบห้าจุดหนึ่ง อย่างน้อยคุณก็ยังเลิกนะผมก็เคยเจอเหมือนกันมันทำให้ผมมีปัญหาทั้งสุขภาพจิตมีปัญหากับเพื่อนครอบครัวแล้วก็งานแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ออกมาได้แล้ว สามสิบเจ็ด เดินทางข้ามประเทศไปหาสาวที่เจอในเน็ตเธอก็สัญญากับผมว่าถ้าได้เจอกันเธอจะยอมผมทุกอย่างแน่นอนพอไปถึงแฟนเธอก็ดันทำเซอร์ไพรส์มาหาเธอวันเดียวกัน สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อย่างโหดเลย สามสิบแปด ขี่จักรยาน ยี่สิบสาม กิโลเอากุญแจบ้านไปให้เขาเพราะว่าเขาลืมไว้ที่บ้านเพื่อนและผมก็เป็นคนมีน้ำใจด้วยไงผมดีใจนะเพราะว่าวันนั้นผมอยากขี่จักรยานไม่มีอะไรเสียใจด้วย สามสิบเก้า ขอเขาแต่งงานแล้วเขาก็ปฏิเสธแล้วผมก็ยังหน้าด้านขออีกครั้งนี่คือฟังเอาเรื่อง